สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทาง YouTube และกับพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะเมื่อนี้นะคะกลับมาพบกับเซลแคทเสียงอีสานเสียงหวานๆคนเก่าคนเดิมนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะเมื่อนี้นะคะลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถ4ประตูราคาบ่แพงนะคะผ่อนสบายๆเมื่อนี้นะคะแคทแนะนำนะคะเป็นเจ้า Toyota นะคะ Vigo 2.5e นะคะโฉมปี 11 ค่ะ ราคาตั้งขายเพียง 369,000 บาทเท่านั้นนะคะพ่อแม่พี่น้องได้รถ4ประตูสวยๆแบบนี้ไปไว้ใช้งาน คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ สนใจติดต่อเข้ามาหาแคทได้นะคะ ที่เบอร์ 0952815139 หรือว่าแวะเวียนเข้ามาเบิ่งรถกันได้นะคะ ที่ร้านสนุกค้าลมเก้าร้านสิอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีลมเก้าอยู่จังหวัดกทมนะคะ ลูกค้าท่านใดอยู่ต่างจังหวัดนะคะบ่ต้องห่วงค่ะพี่ๆมีพี่ๆไฟแนนซ์นะคะ marketing นะคะแล่นเซ็นเอกสาร ให้พ่อแม่พี่น้องถึงหน้าบ้านหน้าที่ทำงานนะคะ ลูกค้านะคะบ่ต้องห่วงเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ลูกค้าเนาะเดี๋ยวแคทสิพาไปเบิ่งรายละเอียดต่างๆนะคะแล้วก็โครงสร้างรถนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าเดิมว่าแท้บ่เนาะค่ะอ่ะมาเบิ่งเลยนะคะ ลูกค้าด้านหน้านะคะสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ เป็นเจ้า TOYOTA Vigo นะคะหรือว่าหน้ายักษ์เนาะเจ้าตัวนี้นะคะ หน้ายักษ์นะคะบ่แม่นหน้าแชมป์นะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะลูกค้ารถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนค่ะการันตี warranty นะคะ ไฟด้านหน้านะคะ เป็นไฟฮาโลเจนนะคะ ไฟบ่แตกบ่หักค่ะ พร้อมหลอดไฟตัดหมอกนะคะลูกค้า ส่องลมต่างๆนะคะ ลูกค้าบ่แตกบ่หักค่ะกระจังหน้านะคะสวยๆแบบนี้ค่ะ มีนะคะ อักษรนะคะ VN Turbo นะคะลูกค้าเนาะกระจังหน้าสภาพสวยๆนะคะบ่มีคดบ่มีหักบ่มีงอ ไฟนะคะ สภาพสวยๆนะคะบ่มีคราบเหลืองบ่แตกบ่หักนะคะ ลูกค้าบ่มีคราบ สะเก็ดหินต่างๆนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะสองคู่หน้านะคะพ่อแม่พี่น้อง สภาพสวยสมบูรณ์แบบพร้อมใช้งานนะคะ สีสม่ำเสมอสีเดิมๆจากโรงงานค่ะ สีขาวๆสวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งในส่วนของดอกยางและก็ล้อแม็กนะคะลูกค้าเนาะดอกยางนะคะแน่นๆหนาๆสามารถใช้งานได้อีกหลายปีเช่นกันนะคะ แม็กนะคะลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะแม็กบ่แตกบ่หักนะคะลูกค้าได้เป็นยางปี 21 นะคะ เจ้าตัวนี้นะคะเป็นแม็กขอบ 17 นะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาเบิ่งในส่วนของซุ้มล้อนะคะ ลูกค้าโตโช้คนะคะบ่มีกันแกะกันไขนะคะ โช้คเดิมๆจากโรงงานรถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเค็มใดๆทั้งสิ้นนะคะลูกค้าการันตี warranty นะคะบันไดข้างนะคะ สภาพสมบูรณ์แบบนะคะแน่นๆหนาๆเลยค่ะ มีไฟเลี้ยวนะคะอยู่ที่แก้มน่องนะคะ หลักกับอักษรนะคะ ให้หลักนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ อักษรนะคะลูกค้าบ่มีหลุดบ่มีชำรุดนะคะ กระจกมองข้างนะคะลูกค้าเป็นกระจกโครเมียมนะคะ สภาพสวยๆเงาๆงามๆนะคะ ติดคิ้วกันสาดนะคะ มาครบๆนะคะทุกสี่บานเลยนะคะค่ะ กระจกนะคะเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานค่ะ ลูกค้ามีตาปั๊มโตโยต้านะคะ ติดฟิล์มมาเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าออกรถไปแล้วบ่ต้องไปเฮ็ดหยังเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนเบ้าจับประตูนะคะ มีแนวฮองรอยโหลกเนาะรอยเล็บนะคะพ่อแม่พี่น้อง มีแนวฮองรอยเล็บนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลย เดี๋ยวมาเบิ่งในส่วนของภายในนะคะ ลูกค้าภายในของผู้โดยสารนะคะ สวยๆแบบนี้ค่ะ เบาะนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ตึงๆแน่นๆหนาๆเลย ข้อดีของเบาะหนังนะคะ ลูกค้าทำความสะอาดนะทำความสะอาดง่ายนะคะบ่อมฝุ่นนะคะลูกค้าเนาะเจ้าของเพิ่นไปติดตั้งนะคะ มาให้เรียบร้อยนะคะลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะเบาะตึงๆแน่นๆหนาๆเลยค่ะ สภาพสวยจัดนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะลูกค้าบ่มีชำรุดนะคะ หรือว่าขาดอย่างจั่งซี้นะคะบ่มีแน่นอนค่ะการันตีวารันตีนะคะ ภายในห้องผู้โดยสารนะคะ ลูกค้าสะอาดสะอ้านนะคะ เก็บงานสปามาให้พ่อแม่เรียบร้อยนะคะพ่อแม่พี่น้องเรียบร้อยนะคะ อ่ะถ้าพ่อแม่พี่น้องนะคะ ออกรถกับเซลแคทนะคะ ลูกค้าบ่ต้องห่วงนะคะ แคทดูแลนะคะ เก็บงานสปาให้อีกรอบหนึ่งนะคะ ชุดใหญ่เลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถนะคะ ลูกค้าเนาะ นี่เลยค่ะลูกค้าสตาร์ทรถนะคะห้องเครื่องนะคะเงียบๆนะคะ สามารถนะคะบิดกุญแจแล้วก็ติดเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องบ่มีอึกอึกอึกอักอักนะคะลูกค้าเนาะสภาพสวยๆนะคะ นี่เลยค่ะ ในส่วนของระยะการเดินทางนะคะ หรือว่าเลขไมล์นะคะ อยู่ที่190,326 กิโลเท่านั้นนะคะลูกค้าไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนค่ะ การันตีวารันตีนะคะ ในส่วนของนะคะพวงมาลัยค่ะ สภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ พวงมาลัยสามก้านนะคะบ่มีชำรุดนะคะ ลูกค้าเนาะขับไปบ่มีหลุดแน่นอนค่ะ คอนโซลด้านบนนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะบ่ช้ำนะคะลูกค้าคอนโซลกลางนะคะ ฟัง FM AM ได้นะคะ ลูกค้าแล้วก็มีเวลาบอกนะคะ ได้เป็นแอร์บิทนะคะพ่อแม่พี่น้องแอร์เย็นๆนะคะ เกียร์นะคะเป็นเกียร์ manual นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ เกียร์ห้าสปีดหัวเกียร์สวยๆแบบนี้ค่ะ ฐานเกียร์นะคะลูกค้าบ่มีชำรุดนะคะบ่ว่าสิเป็นในส่วนของหนังหุ้มเกียร์นะคะพ่อแม่พี่น้องกับสภาพสวยสมบูรณ์แบบเนาะช่องกลางนะคะ สามารถใส่สิ่งของเล็กๆน้อยๆได้นะคะ ลูกค้าเนาะนี่เลยค่ะ เกะนะคะสามารถเปิดได้นะคะลูกค้าใส่สัมภาระสิ่งของต่างๆได้นะคะลูกค้าในส่วนของ ที่บังแดดนะคะพ่อแม่พี่น้องก็สภาพสวยนะคะบ่มีริ้วรอยนะคะลูกค้าบ่ขาดบ่ชำรุดนะคะ กระจกนะคะนี่เลยมีกระจกนะคะ กระจกก็สภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ อันนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องเปิดนะคะ สามารถใส่สัมภาระสิ่งของหรือว่าแว่นตานะคะ เวลาไปเที่ยวนะคะ ใส่ได้เลยค่ะลูกค้า ในส่วนของนี้นะคะ ไฟเปิดได้นะคะ ลูกค้าระบบไฟต่างๆนะคะ ติดครบค่ะ ลูกค้าออกรถกับเซลแคทนะคะ แคทตรวจสอบ checklist รถให้พ่อแม่พี่น้องก่อนสิส่งมอบให้ลูกค้านะคะ เพดานด้านบนนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบค่ะลูกค้าบ่มีริ้วรอยบ่มีรอยเจิมนะคะ หรือว่ายันใดๆทั้งสิ้นนะคะ เจ้าตัวนี้เนาะสวยนะคะ รับประกันนะคะ ในส่วนของโครงสร้างนะคะ เดิมแท้แน่นอนค่ะลูกค้าแผงประตูนะคะบ่มีริ้วรอยในการใช้งานนะคะลูกค้าสวยๆแบบนี้ค่ะสะอาดสะอาดนะคะลูกค้ารถสวยคุณภาพเกรด A นะคะลูกค้าถึงน้องสิเป็นรถปี 11 นะคะลูกค้าแต่ว่าคุณภาพน้องนะคะเกรด A เปรียบเสมือนนะคะน้องป้ายแดงเลยค่ะ รับประกันนะคะในส่วนของโครงสร้างนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขนะคะ โครงสร้างนะคะ ทุกอย่างเดิมเดิมแท้แน่นอนนะคะพ่อแม่พี่น้องรถสวยๆแบบนี้นะคะ ภายในสะอาดสะอ้านแบบนี้นะคะลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ราคาเพียง 369,000 บาท ลูกค้าซื้อสดก็ได้นะคะ จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ มีเอกสารนะคะ พร้อมโอนเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องเอกสารบ่ชำรุดสูญหายนะคะลูกค้าภายในของผู้โดยสารด้านหลังนะคะ สภาพสวยๆค่ะเบาะตึงๆแน่นๆหนาๆแบบนี้ค่ะเจ้าของเก่าเพิ่นติดตั้งมาให้นะคะลูกค้าบ่ต้องไปติดตั้งเองนะคะ เพิ่นเฮ็ด ในส่วนของเบาะหนังมาให้พ่อแม่พี่น้องเรียบร้อยนะคะข้อดีของเบาะหนังนะคะบ่อมฝุ่นทำความสะอาดง่ายนะคะลูกค้าเนาะเบาะตึงๆแน่นๆหนาๆแบบนี้ค่ะ นี่เลยค่ะมีพรมรองเท้าเนาะรองฝุ่นนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ ห้องผู้โดยสารนะคะลูกค้าสะอาดสะอาดเลยค่ะ ในส่วนของแผงประตูนะคะลูกค้าบ่มีริ้วรอยในการใช้งาน รถสวยๆแบบนี้สามารถออกรถได้ทุกอาชีพ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีรายได้อาชีพที่ชัดเจนนะคะสำหรับพี่ๆเครดิตดีประวัติดีจัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งในส่วนของล้อด้านหลังนะคะลูกค้าแม็กกับสภาพสวยๆสมบูรณ์แบบนะคะลูกค้าเนาะ ดอกยางนะคะ แน่นๆหนาๆนะคะ สามารถใช้งานต่อได้อีกหลายปีเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง ในส่วนของคัสซีนะคะ หรือว่าซุ้มล้อนะคะ เดิมๆจากโรงงานค่ะบ่มีการแกะการไขรถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเค็มใดๆทั้งสิ้นนะคะ การันตีวารันตีนะคะลูกค้าออกรถกับเซลแคทนะคะบ่ต้องห่วงเลย ไฟท้ายนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะบ่แตกบ่หักอักษรทุกโตนะคะลูกค้าบ่มีชำรุดสูญหายนะคะ สภาพสวยๆนะคะ ลูกค้าเดิมๆนะคะบ่ว่าจะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะกับสภาพสวยๆเลยค่ะ ด้านหลังนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะหลังกระบะสวยๆนะคะ กันชนนะคะเดิมๆนะคะสวยๆ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดหลังกระบะสักครู่นะคะ หลังกระบะนะคะบ่ว่าจะเป็นในส่วนของ liner ต่างๆนะคะกับสภาพสวยสมบูรณ์แบบค่ะ นี่เลยค่ะลูกค้าเนาะ สภาพสวยๆนะคะ หัวน็อตนะคะหรือว่าจุดเม็ดอาร์ตนะคะ เดิมๆจากโรงงานค่ะ สภาพสวยๆนะคะลูกค้ารับประกันนะคะโครงสร้างนะคะ ทุกอย่างนะคะ เดิมแท้แน่นอนค่ะ ลูกค้าออกรถกับเซลแคทนะคะบ่ต้องห่วงเลย ถ้าลูกค้าออกรถไปแล้วนะคะ ตรวจสอบพบเจอว่ารถบ่เดิมบ่แท้นะคะทางบริษัทนะคะ รับซื้อคืนนะคะ เต็มจำนวนค่ะพ่อแม่พี่น้องซื้อขายนะคะ สบายใจได้เลยค่ะ สีสวยนะคะ เจ้า TOYOTA Vigo นะคะ สวยจัดเลยนะคะ แค่จะบอกเนาะพ่อแม่พี่น้องท่านไหนนะคะ ต้องการหรือว่ากำลังมองหาวิโก้นะคะ มือนี้ต้องจัดเลยนะคะลูกค้าในส่วนของแม็กนะคะ แม็กสภาพสวยๆนะคะพ่อแม่พี่น้องแม็กบ่แตกบ่หักนะคะบ่มีรอยดุ้งใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะลูกค้าสภาพสวยๆเดิมๆนะคะ คัสซี่นะคะลูกค้านะคะบ่มีการตัดต่อเติมแต่งอหย่างนะคะ หัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขบันไดคางสภาพสวยสมบูรณ์แบบ ทุกฝั่งเลยพ่อแม่พี่น้องคิ้วกันสาดนะคะ ติดมาครบๆนะคะบ่มีชำรุดหรือว่าแตกนะคะ มาเมืองในส่วนของแผงประตูนะคะลูกค้าแผงประตูนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้ค่ะบ่มีริ้วรอยหรือว่าห้อยขีดขูดใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะลูกค้าการันตี warranty เลยค่ะ ภายในสะอาดสะอ้านนะคะ สวยจัดนะคะ ลูกค้าแค่จะแจ้งเลยนะคะ ว่าเจ้าวิโก้ตอนนี้นะคะพ่อแม่พี่น้อง4ประตูนะคะ ราคาบ่แพง มีคันเดียวในสต็อกพร้อมนะคะ ลูกค้าแจ้งนะคะว่าเหลือคันเดียวนะคะลูกค้า ลูกค้าท่านใดนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดเนาะลุงป้าน้าอาท่านใดที่กำลังมองหา TOYOTA Vigo นะคะมื้อนี้นะคะห้ามพลาดนะคะลูกค้าบอกสวยๆตึงๆนะคะลูกค้ามึงเลยค่ะ เก็บงานสปาอาบน้ำให้น้องนะคะ เรียบร้อยค่ะ นี่สภาพสวยๆนะคะลูกค้ารับประกันนะคะ ในส่วนของโครงสร้างบ่ว่าจะเป็นหัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขแน่นอนค่ะการันตี warranty นะคะ รถสวยเดิมแท้แน่นอนค่ะลูกค้าซื้อสดก็ได้นะคะ จัดไฟแนนซ์ก็ได้ค่ะพ่อแม่พี่น้องรถสวยๆแบบนี้นะคะ พี่ๆท่านไหนนะทำงาน อาชีพใดก็แล้วแต่นะคะพ่อแม่พี่น้องโทรเข้ามาปรึกษาเซลแคทได้เลยค่ะ ถ้าลูกค้ามีเอกสารนะคะ แสดงรายรับนะคะ หรือว่ารายได้ชัดเจนนะคะ ลูกค้าบ่ต้องห่วงเลยค่ะบ่ว่าสิค้าขายนะคะ หรือว่าเกษตรกรนะคะขับวินขับแท็กซี่ทำอาชีพใดๆก็แล้วแต่นะคะ อาชีพสุจริตนะคะก็สามารถซื้อรถกับเซลแคทได้นะคะ อาชีพสีเทานะคะไฟแนนซ์นะคะ ยังบ่ทันได้มีการรองรับนะคะลูกค้าเนาะแต่ว่าช่างทาสีนะคะ สามารถออกรถได้อยู่เด้อ <laughs> อ่ะต่อไปน้องเนาะเดี๋ยวเซลแคทสิพาลูกค้าไปเมืองในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ไปจ้า มาค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะเฮากลับมาเมืองของเครื่องนะคะก่อนเมืองของเครื่องนะจ๊ะมาเมืองมุมกว้างๆกันก่อนนะคะ แนะนำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะเป็นเจ้าโตโยต้านะคะวิโก้ 2.5e นะคะเจ้าตัวนี้หน้ายักษ์นะคะ สวยๆเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องสีขาวนะคะลูกค้าสีสวยๆเกียร์แมนนวลนะคะ ราคาตั้งขายเพียง 369,000 บาทเท่านั้นนะคะห้องเครื่องสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะฝาครอบเครื่องบ่แตกบ่หักนะคะลูกค้า หัวน็อตนะคะบ่มีกันแกะกันไขนะคะห้องเครื่องแห้งๆนะคะบ่มีคราบเยิ้มน้ำมัน ระบบไฟต่างๆนะคะลูกค้าบ่มีขาชำรุดนะคะ สามารถใช้งานได้ปกตินะคะลูกค้าห้องเครื่องสภาพสวยๆสะอาดสะอาดแบบนี้ค่ะบ่ว่าสิเป็นในส่วนของเบรก ABS นะคะ สภาพนะคะ สวยบ่มีชำรุดค่ะคานนะคะบ่คดบ่หักบ่งอค่ะลูกค้าคานหนาเมืองเลยค่ะ สภาพสวยๆแบบนี้ค่ะลูกค้ารถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเค็มใดๆทั้งสิ้นนะคะ การันตีวารันตีนะคะลูกค้าออกรถกับเซลแคทนะคะ แคทดูแลในส่วนของเหลวต่างๆให้พ่อแม่พี่น้องนะคะลูกค้าบ่ต้องห่วงเลยค่ะ ระบบไฟต่างๆนะคะลูกค้าแคทดูแลนะคะบ่ต้องห่วงนะคะ ส่วนแบตเตอรี่นะคะ ดูแลให้อยู่แล้วค่ะลูกค้าออกรถกับเซลแคทนะคะ แคทดูแลนะคะและบริการนะคะ ในหลังการขายให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ลูกค้าบ่ต้องไปเฮ็ดหยังเองเด้อ มาเมืองในส่วนของนะคะ หัวกะโหลกนะคะ ลูกค้ากับสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ สติกเกอร์นะคะมอกนะคะ หรือว่าตกเพจนะคะ แสดงเลขเครื่องเลขถังนะคะ ลูกค้าชัดเจนนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ หัวน็อตนะคะยึดฝากระโปรงนะคะ หัวน็อตสวยๆแบบนี้ค่ะลูกค้า ฝากระโปรงนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานค่ะ จุดเม็ดอาร์ตเรียงกันกลมๆสวยๆแบบนี้นะคะ อย่างกระแทกกับสภาพสวยสมบูรณ์แบบ เจ้าโตโยต้านะคะฝากระโปรงเดิมๆนะคะต้องมีตาปั๊มโตโยต้านะคะลูกค้านี่เลยค่ะลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาเมืองในส่วนของหัวน็อตนะคะลูกค้าหัวน็อตอยู่ฝากระโปรงอีกฝั่งหนึ่งกัดสวยๆนะคะฝากระโปรงนะคะ เดิมแท้แน่นอนค่ะ แผ่นกันความร้อนนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบแบบนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะหรือว่าตัดสินใจได้แล้ว ติดต่อเข้ามาหาแคทได้นะคะ ที่เบอร์ 0952815139 นะคะลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดบ่ต้องห่วงนะคะ มีพี่ๆไฟแนนซ์มาร์เก็ตติ้งแลนไปเซ็นเอกสารให้พ่อแม่พี่น้องถึงหน้าบ้านหน้าที่ทำงานนะคะบ่ต้องห่วงเลยลูกค้าบ่สะดวกมารับรถเองนะคะ มีบริการนะคะรถสไลด์นะคะส่งรถให้พ่อแม่พี่น้องถึงหน้าบ้านเช่นกันนะคะลูกค้ารถสวยๆแบบนี้ลูกค้าท่านใดตัดสินใจได้แล้ว สามารถโอนจองออนไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวแคท ดูแลนะคะหลังบ้านให้นะคะ หรือว่าตรวจสอบหรือว่าเช็คเอกสารให้พ่อแม่พี่น้องนะคะแล้วก็จังสิได้เปิดPO นะคะเฮ็ดเอกสารให้พี่ๆไฟแนนซ์แล่นไปเซ็นให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะฝากติดต่อเข้ามาได้นะคะ ลูกค้ารถสวยๆแบบนี้นะคะสำหรับมื้อนี้นะคะเซลแคทเว้าผิดประการใดผิดพลาดประการใดนะคะ ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทาง YouTube และกับพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เซลแคทในเด้อเวลามีรถสวยๆเข้ามานะคะพ่อแม่พี่น้องก็จังสิบ่ได้พลาดกันนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะเซลแคทก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า